นี่เป็นภาพเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมา อ่ะให้ดูภาพตรงนี้ก่อนตอนที่ไปกราบ สักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครตรงสนามหลวงเนี่ย
ค่ะ ตอนประมาณ 5:19 นาทีค่ะมาพร้อมกับคุณอุ้งอิงแล้วก็คุณปิฎกนะคะสามีของคุณอุ้งอิง นี่ค่ะคุณทักษิณก็มาด้วยเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีน้ำเงิน เดินได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ได้นั่งวีลแชร์ก็มีการสวมเฝือกที่คอแต่ว่าที่แขนเนี่ยไม่มีเฝือก นี่ค่ะเป็นภาพอย่าง
ให้ดูภาพเลย อ่ะผมรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งก่อนระหว่างนี้ดูภาพไป เนื่องจากวันนี้กรรมกรข่าวเนี่ยจะไม่มีช่วงคู่ขนานอยู่กับเรื่องเล่าเช้านี้ มันก็ต้องรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง เพราะมีปัญหา YouTube ก็หาว่าไม่ใช่ original ผมก็เลยจะต้องดำเนินการให้เป็น original สักนิดหนึ่ง
<laughs>
ดูภาพไปภาพนิ่งจะเห็นชัดนะ อดีตนายกทักษิณใส่เสื้อคอโปโลสีน้ำเงินนั้นน้องไบรท์ดูภาพนิ่งเถอะ
นี่ค่ะ
นี่
สวมหน้ากากอนามัย ค่ะ
ระหว่างนี้ น้องไบรท์
ค่ะ
ดูภาพนี้ไปน้องไบรท์บรรยายสิ
เล่าต่อค่ะก็เมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนนะคะมีทีมงานของคุณทักษิณมาเตรียมโต๊ะเครื่องสักการะเอาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วมีชุดหมากพลูบุหรี่เมี่ยงบายสีผลไม้9อย่างขนมไทยกุ้งปูทะเลปลาเป็ดไก่หัวหมูแล้วก็ไข่ต้มค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งตัวคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปสักการะพระพุทธรูปบนหอพระพุทธรูปแล้วก็สักการะศาลหลักเมืององค์จำลองศาลหลักเมืององค์จริงแล้วก็ทำพิธีสักการะเทพารักษ์ทั้ง5บนอาคารเทพารักษ์ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงไหว้พระประจำวันเกิด แล้วถึงเดินทางกลับนะคะ
ดูภาพนี้ไปเสร็จสรรพ นี่บรรยากาศเหมือนวันที่คุณทักษิณกลับมาเมื่อ 22 สิงหาคมปีที่แล้วแล้วเนี่ยตอนนี้คนอยู่ที่ดอนเมืองเนี่ย เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมคือสื่อสารมวลชนไปปักหลักรออยู่เพื่อจะติดตามความเคลื่อนไหวทุกฝีก้าว ของคุณทักษิณอย่างแน่นอน นี่ภาพล่าสุดจะเห็นเลย ที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
นี่พี่ดูอยู่ในมือนะ นักข่าวไปติดตามสถานการณ์อยู่ณขณะนี้ อ้าวไม่เป็นไร
คือออกจากศาลหลักเมืองเนี่ยตอนประมาณ 5:45 นาทีนะคะ ใช้เวลาอยู่ในศาลหลักเมืองเนี่ยประมาณ 26 นาทีก็กลับมาขึ้นรถตู้เบนซ์สีดำหมายเลขทะเบียน 1414 ไปที่สนามบินดอนเมืองค่ะอาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคลเพราะว่าเดี๋ยวคุณทักษิณที่จะไปเชียงใหม่เนี่ยคือไปด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะคะ
นี่ ครับ